สวัสดีครับ วันนี้ทางแอดมินจะมาสอนวิธีการเปิดใช้งาน Line Notify เพื่อแจ้งเตือนคำสั่งซื้อจากช่องทางต่างๆนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ไปที่เมนูตั้งค่าครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในหัวข้อเมนูการแจ้งเตือน เลือกการแจ้งเตือนออเดอร์ครับ กดเปิดใช้งานการแจ้งเตือนทาง Line นะครับ และกดเพิ่มแจ้งเตือน Line ครับ กรอกชื่อกลุ่ม Line ของทางร้านค้าที่ต้องการเปิดใช้งานแจ้งเตือน Line Notify นะครับ
今日自分らしく
จากนั้นเลือกช่องทางการขายที่ต้องการเปิดแจ้งเตือนนะครับ ตัวอย่างแอดมินเลือกเป็น Line นะครับ
小さな幸せ
แล้วก็ Facebook Fanpage ครับ
一つ二つ選ぶように身にまとっ
และกดไปที่การเชื่อมต่อครับ
S のおかげで幸せの種
จากนั้นกรอกชื่อกลุ่ม Line ที่ต้องการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
せいで言葉の時に触れる。
เสร็จแล้วกด Agree and Connect ครับ ขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทางร้านค้ากลับไปที่กลุ่ม Line นะครับ กดจุด 3 จุดตรงบริเวณมุมขวาบนนะครับ เลือก Invite ครับ กด Invite Line Notify เข้ามาในกลุ่มนะครับ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日
จากนั้นนะครับให้ทางร้านค้ากดสร้างคำสั่งซื้อเข้ามา 1 รายการนะครับ เพื่อทดสอบการทำงานของ Line Notify นะครับ
小さな幸せ一つ二つ選ぶように身にまとった SNS のおかげで幸せの種を得る。
จากการทดสอบนะครับ Line Notify มีการทำงานเป็นปกตินะครับ มีการแสดงเลขที่ออเดอร์นะครับ ช่องทางคำสั่งซื้อนะครับ ชื่อลูกค้า เบอร์โทรศัพท์ สินค้าที่ทำการสั่งซื้อนะครับ ค่าขนส่ง ค่าสินค้ารวมกับค่าขนส่งนะครับ แล้วก็วันที่และเวลาในการสร้างคำสั่งซื้อนะครับ ทางร้านค้าสามารถกดปุ่มแก้ไขในส่วนของกลุ่ม LINE ที่ทางร้านค้าเปิดการแจ้งเตือน Line Notify เอาไว้ได้นะครับ โดยกดปุ่มแก้ไขครับ
取ること会うこと
และเลือกช่องทางที่ทางร้านค้าต้องการเพิ่มการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ
一つ二つ選ぶように身に
สำหรับวิธีการเปิดใช้งาน Line Notify เพื่อแจ้งเตือนคำสั่งซื้อที่มาจากช่องทางต่างๆ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ